เจนน่า ออร์เตกาสาวสวยในวัย ยี่สิบ ปี โด่งดังมากจากหนังเรื่อง Wednesday ของสหรัฐอเมริกา กลายเป็นนักแสดงที่ได้รับความนิยมสูง หนังเรื่องนี้โด่งดังไปทั่วโลก และเป็นกระแสมากบนโลกออนไลน์ ยอดคนดูถึง สามร้อย ล้านคน ทำสถิติของ Netflix หนังยอดฮิตติดกระแส เนื่องด้วยความสำเร็จของมินิซีรีส์เรื่องนี้ เจนน่าที่มีอายุเพียง ยี่สิบ ปี ได้มีผู้ติดตามในโลกออนไลน์ สูงถึง ยี่สิบ ล้านคน โด่งดังทั่วโลก นักปัจจุบันได้ถูกเชิญตัวไปเข้าบริษัทต่างๆ หวังว่าเธอจะได้เป็นดาวเด่นในวงการ แต่มีประโยคหนึ่งที่พูดไว้ดีมาก ไม่มีใครประสบความสำเร็จโดยง่ายดาย เจนน่า ออร์เตกา เด็กในปี ศูนย์สอง ทำไมเธอถึงโด่งดังขนาดนี้ เพราะที่นี่คือหลังม่านเศรษฐี วันนี้ผมจะพาพวกคุณมารู้กันคนคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่าเจนน่า ออร์เตกา ถ้าให้พูดถึงความโด่งดังในตอนนี้ ไม่มีใครไม่รู้จักเจนน่า ออร์เตกา หรือน้องวันพุธหรือเปล่าครับ ไม่รู้จักดีจะคุยกับคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องนะครับ เด็กสาวคนนี้ในวัย ยี่สิบ ปี เธอเปิดอินสตาแกรมได้เพียง สิบ วัน ยอดผู้ติดตามสูงถึง สิบ ล้านคน อย่ามองแค่ภายนอกที่เธอเหมือนโครงกระดูกแบบนั้นสิครับ หรือเธอทำให้คนรู้สึกอึมครึมเวลาเห็นเธอ ตอนนี้เธอเป็นดาราเด็กในยุค ศูนย์ ที่ได้โด่งดังเป็นพลุแตกในมินิซีรีส์ของสหรัฐอเมริกาเรื่อง Wednesday ซีรีส์เรื่องนี้เปิดกำหนดออนแอร์ไม่นาน มียอดวิวสูงถึง สามร้อย ล้านวิว ทำลายสถิติของ Netflix ที่มียอดคนดูสูงสุดในสัปดาห์ วันนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องราวของซีรีส์ ทุกคนสามารถเข้าใจว่า คือภาคแยกของ Addams Family ตระกูลนี้ผียังหลบ ถ้าวันนี้พวกคุณยังไม่รู้ว่าอาดัมคืออะไร ผมจะอธิบายให้พวกคุณฟังครับ ครั้งแรกที่ได้มองเห็นครอบครัวนี้ จะทำให้ทุกคนรู้สึกได้ถึงความน่ากลัว นอกเหนือจากเสื้อผ้าแล้วนั้น ยังมีสีหน้าและท่าทางแปลกๆ เรากับไม่ใช่คนปกติจะทำกัน นี่แหละครอบครัวที่เป็นปีศาจที่ได้รับความนิยมอย่างมากในโลกปัจจุบัน ครอบครัวของอาดัมสร้างขึ้นมาจากฝีมือการวาดของชาญแอคดัม สร้างตัวละครที่เกี่ยวกับครอบครัว ชีวิตของพวกเขาอยู่ในความมืดและความน่ากลัว ความจริงแล้ว ในอุโมงค์ใต้ดินมีทรัพย์สินเงินทองเต็มไปหมด สมาชิกในครอบครัวมีนิสัยที่แปลก และนี่คือเอกลักษณ์เฉพาะตัว แต่พวกเขามีบางอย่างที่คล้ายกัน เปลี่ยนความน่ากลัวให้เป็นความสนุก ได้ฟังถึงท่อนนี้ ทุกคนคิดกันใช่ไหมครับว่า จะมีครอบครัวแบบนี้จริงๆด้วยหรอ ถ้าพวกคุณคิดอย่างนั้น แสดงว่าความน่าสนุกกำลังจะเกิดขึ้นครับ ความน่ากลัวกลายเป็นความสนุก ไม่ได้แปลว่าพวกเขาทำสิ่งชั่วร้าย พฤติกรรมที่แปลกประหลาด ที่จริงครอบครัวพวกเขาเป็นครอบครัวที่รักใคร่ปองดองกัน เป็นครอบครัวที่ไม่ค่อยแสดงความรัก แต่ในความเย็นชายังแฝงความอบอุ่นอยู่ มีคนเคยกล่าวว่า ถ้าให้โหวตครอบครัวแห่งต้นแบบ ครอบครัวนี้สมควรได้รับการโหวต เจนน่าได้แสดงในตอน Wednesday ปากร้าย ใจดำ นิสัยแปลกประหลาด รูปร่างและลักษณะนิสัยทำให้ผู้คนหวาดกลัว แต่ในความน่ากลัวนั้น ผู้คนกลับพบว่า เธอมีความน่ารักและอบอุ่นปนอยู่ ในตอนที่ สี่ งานเลี้ยงเต้นรำของ Wednesday เมื่อได้เปิดเพลงโกโกมัส ในฉากนี้ถือว่าเป็นฉากที่ประทับใจในการเต้นรำ เหมาะสมกับตัวละครที่มีนิสัยแปลกประหลาด สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ที่จริงแล้วเจนน่าเป็นคนคิดท่าเต้นขึ้นมาเอง เธอบอกว่าตอนแรกไม่มีความมั่นใจ แต่คนในครอบครัวเธอสนับสนุนเลยกล้าที่จะทำออกมา ครอบครัวอาดัมถูกวาดโดยนักวาดการ์ตูนชาวอเมริกัน ภาพยนตร์หรือวงการโทรทัศน์มีผลกระทบเป็นอย่างมาก การออกแบบที่แปลกใหม่ แม้กระทั่งวิวัฒนาการได้เปลี่ยนไป เรียกได้ว่าเป็นวัฒนธรรมกอธที่สร้างสรรค์ให้เกิดเป็นดนตรี เทรนด์แฟชั่นหรือภาพยนตร์ แม้แต่บ้านของโจวเจ๋หลวน นักร้องชาวจีน ก็เคยคอสเพลย์ในเทศกาลฮาโลวีน ถ้าให้กลับมาพูดเกี่ยวกับนักแสดงหญิง เจนน่า ออติก้า เธอกับมินิซีรีส์เรื่องนี้มีพรหมลิขิตต่อกัน วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันสอง เจนน่าเกิดที่เมืองแคลิฟอร์เนีย เธอเป็นลูกคนที่สี่ในบรรดาหกคน พ่อของเธอมีเชื้อสายเม็กซิกัน แม่ของเธอมีเชื้อสายเม็กซิกัน และเปอร์โตริโก และนี่ก็เป็นเหตุผลอีกอย่างที่เธอได้รับเลือก ในการแสดงเรื่อง Wednesday ในปีนี้เธอเพิ่งอายุครบ ยี่สิบ ปี อายุน้อยแต่นับว่ามีผลการแสดงมากมาย เมื่อเทียบกับเด็กคนอื่น ที่จริงแล้วตอนอายุ หก ขวบ เด็กน้อยเจนน่าเริ่มชอบการแสดงหนัง เธอได้รับแรงบันดาลใจมากจาก ดาโคทา แฟนนิง ฉันจะกลับไปบอกพ่อและแม่ ฉันอยากจะมีผลงาน เปอร์โตริโกที่เป็นของตัวเอง ในตอนนั้นครอบครัวของเธอได้สนับสนุนเป็นอย่างดี หลังจากที่ได้รับการ support เธอก็เริ่มรักการออดิชั่นงานต่างๆ อายุ เก้า ขวบ แม่ได้ทำการโพสต์รูป เจนน่าใน Facebook เธอได้แสดงบทบาทสมมุติตามภาพยนตร์ และเริ่มแสดงศักยภาพ สิบ ขวบเป็นครั้งแรกที่เธอได้ออกโทรทัศน์ สิบเอ็ด ขวบได้แสดงในเรื่องไอรอนแมน สาม เธอแสดงเป็นลูกสาวท่านรองประธานาธิบดี ถือว่าเป็นหนังเรื่องแรกของเธอที่ได้ฉายทางภาพยนตร์ เธอเคยได้กล่าวเกี่ยวกับพ่อและแม่ของเธอว่า ตอนนี้ฉันได้อยู่ในการแสดงมาเกือบ สิบ ปี ถือว่าเป็นครึ่งชีวิตของฉันเลยก็ว่าได้ พ่อและแม่ได้เสียสละให้ฉันมากมาย ฉันก็ได้เสียสละอย่างมาก แต่ตอนนี้ที่ฉันได้ยืนอยู่ตรงนี้ ฉันมีความสุขมากที่ทุกวันได้ทำงานที่ฉันรัก เวลาได้ผ่านมานานแค่ไหน ฉันก็ยิ่งรักงานที่ฉันทำมากขึ้นทุกวัน ไม่ทราบว่ามีใครจำเธอได้ในเรื่องอะไรบ้างครับ แต่แฟนคลับของเธอจำเธอได้ในเรื่อง Jane the Virgin ฉายทั้งรอบปฐมทัศน์ของช่อง ซี ดับเบิลยู เธอได้แสดงเป็นเจนในตอนที่ยังเป็นเด็ก หลังจากนั้นเธอก็ได้เป็นนักแสดงหลักในเรื่อง Richie Rich ในงานสัมภาษณ์ เจนน่าถูกถามว่าทำไมถึงชอบแสดงหนังแนวสยดสยอง เธอได้ตอบว่า ฉันคิดว่าในตอนวัยเด็กของฉัน ฉันเป็นคนที่จะทำอะไรก็ทำให้สำเร็จ ฉันชอบที่จะทำให้คนดูรู้สึกตื่นเต้นและเซอร์ไพรส์ เพราะนี่คือความมหัศจรรย์และมีจุดเด่นมากมาย แต่ที่ฉันให้การยอมรับนั้นก็คือ วงการหนังสยองขวัญทำให้มีความแค้น เพื่อดึงดูดคนเข้าไปดู ดูหนังอเวนเจอร์หรือหนังสยดสยองทำให้เลือดสูบฉีดได้ดี ฉันชอบที่มีสีแดงอยู่บนใบหน้า ฉันชอบตะโกน วิ่งหรือร้องไห้อย่างบ้าคลั่ง เพราะนี่คือประสบการณ์ที่หาซื้อจากที่ไหนไม่ได้ ทั้งความสนุกและการเป็นมืออาชีพของนักแสดง เจนน่าได้เรียนรู้มากมาย และได้รับการยอมรับจากแฟนแนวสยองขวัญ ไม่กี่ปีมานี้เธอถูกขนานนามว่า ราชินีแห่งเสียงกรีดร้อง ในระหว่างออดิชั่นเรื่อง Wednesday เจนน่าได้ถ่ายละครจนจบอยู่ที่นิวซีแลนด์ และในตอนนั้นไม่มีเวลาลบเครื่องสำอางและแต่งตัว ทำได้เพียง FaceTime ในการออดิชั่น ที่เต็มไปตัวรูปร่างที่มีสีแดงเต็มตัว นอกจากการแต่งหน้าและสีแดงที่อยู่บนตัวเธอ และระหว่างการถ่ายทำใบหน้าของเจนน่าใช้อวัยวะปลอมเพื่อใช้ในฉากเสมือนจริง ลักษณะท่าทางที่แปลกประหลาด ในตอนของ Wednesday ทำให้ผู้กำกับทิมเบอร์ตัน เห็นเธอแล้วไม่อาจหยุดหัวเราะได้ เจนน่าก็หนีไม่พ้นจนหลุดหัวเราะไปหลายครั้ง ในฐานะที่เป็นนักแสดงชาวลาตินอเมริกา เจนน่าได้ให้สัมภาษณ์ว่า ตนเองได้เสียโอกาสการแสดงไปหลายบทบาท เพราะรูปร่างไม่เหมาะกับที่ทีมตามหา แต่สิ่งพวกนี้ทำให้เป็นแรงผลักดันของเธอ ทำให้เธอก้าวเข้าสู่วงการด้วยผลงานของเธอเอง ดังนั้นเจนน่าก็ได้กลายเป็นเจ้าหญิงที่เต้นละติน ในการ์ตูนดิสนีย์ในเรื่องเอเลนาแห่งอวาลอ ให้พากย์เสียงในตัวเจ้าหญิงอีซาเบล นอกเหนือจากนั้น การพากย์เสียงครั้งนี้ทำให้เจนน่ารู้สึกภาคภูมิใจ เธอหวังว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับตัวละคร ก็เหมือนกับที่ทุกคนเคยพูดว่า ถ้าวันหนึ่งได้ดังแล้วเรื่องทั้งหมดก็จะตามมา เจนน่าที่ดังชั่วข้ามคืน ก็ได้รับการยอมรับและข้อสงสัยต่างๆ นานา ความสำเร็จของเจนน่าออเตกาและนี่คือผลลัพธ์ที่เธอทุ่มเททั้งแรงกายและใจ ทุกคนเห็นเพียงแค่เธอดังชั่วข้ามคืน แต่ไม่ได้เห็นตอนที่เธออายุเพียงหกขวบ ที่เธอได้เดบิวต์ในตอนที่เธอยังเป็นเด็ก ตั้งแต่เด็กเจนน่าออเตกาไม่ว่าจะแสดงในบทบาทลูก แสดงเกี่ยวกับเพื่อนในวัยเด็ก แสดงเป็นนักเรียนชั้นประถม หลานเหลน หรือตัวประกอบตั้งแต่เด็กจนโต เด็กในวัยเดียวกันได้ใช้ชีวิตในวัยเด็ก เรียนหนังสือ เล่นกับเพื่อน รวมถึง puppy love แต่เธอนั้นไม่เพียงแต่ต้องเรียนให้จบ เธอยังต้องซ้อมบทละครต่างๆ ทำงานหาเงินเพื่อเลี้ยงครอบครัว และในปี สองพันสิบหก ถือว่าเป็นปีทองของเธอ ในช่องดิสนีย์ได้เชิญให้เธอแสดงเป็นตัวหลักในเรื่องติดอยู่ตรงกลาง เป็นเพราะว่าเธอคุ้นเคยกับวงการนี้ตั้งแต่เด็ก เธอฝึกซ้อมและเข้าใจวงการนี้เป็นอย่างดี ฝึกซ้อมจนมีความสามารถ และนี่ก็เป็นการสัมภาษณ์ของเธอ ที่เธอต้องขอบคุณวงการดิสนีย์ที่ทำให้เธอมีวันนี้ เจนน่าออเตกาได้กล่าวว่า ที่ฉันสามารถมายืนตรงนี้ได้ก่อนอื่นเลย ต้องขอบคุณบริษัทแม่ของฉัน ทุกคนอาจจะไม่ทราบว่าบริษัทแม่คือที่ไหน สำหรับฉันคือบริษัทดิสนีย์ ฉันได้ฝึกฝนอยู่ที่บริษัทดิสนีย์ ถ้าไม่มีบริษัทดิสนีย์ก็ไม่มีฉันในวันนี้ Netflix ก็ได้เผยข้อมูลว่า ที่ให้เจนนี่ได้แสดงบทนำในเรื่อง Wednesday ไม่ใช่เพราะว่าเจนนี่ที่มีใบหน้างดงาม หรือเหตุผลที่ไม่มีตัวแสดง และไม่ใช่แน่นอนว่าที่เธอเป็นดาราดัง แต่ที่ Netflix ได้เลือก ก็เพราะการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้มีเวลาจำกัด นักแสดงต้องระดับมืออาชีพ ซีรีส์อย่างน้อย ต้องถ่ายทำหลายสัปดาห์หรือหนึ่งเดือน ไม่งั้นต้องเสียเวลาเกี่ยวกับการท่องบท และต้องบีบอารมณ์ ไหนจะต้องแบกรับความกดดัน และต้องให้ความร่วมมือกับทีมในการทำงานหนัก Netflix ต้องการบุคคลที่มีความสามารถ และระยะเวลาสั้นๆ สามารถเข้าถึงอารมณ์ของตัวละคร แน่นอนว่าการถ่ายทำนั้น ห้ามหยุด ห้ามลา ห้ามขาด ห้ามสาย และไม่พูดบั่นทอนจิตใจ ไม่แคร์เงินเดือน สามารถทำทุกอย่างเพื่อบริษัท และเจนนี่ ออเตกา คือบุคคลที่กล่าวมาข้างต้นนั้น เธอได้รับการฝึกซ้อมตั้งแต่เด็ก ทำให้เธอเชี่ยวชาญด้านนี้เป็นอย่างมาก และเติบโตในวงการบันเทิง ดังนั้นเธอจึงไม่ยอมแพ้ และเธอก็ไม่เคยทำให้ใครต้องผิดหวัง ถึงแม้เธอจะเจอปัญหามากมาย เธอจะจัดการกับปัญหาด้วยตนเอง ร้องไห้กับตัวเอง ไม่เคยมีใครเห็นเธอในมุมอ่อนแอ เจนน่าได้บอกว่า ฉันไม่เคยได้นอนหรอกค่ะ เพราะฉันจะทำให้ฉันง่วงให้ถึงที่สุดแล้วค่อยหลับ ฉันมักจะโทรหาพ่อเป็นประจำ และพ่อก็รับฟังฉันอยู่เสมอ ทิมเบอร์ตันเคยบอกกับเธอว่า ไม่ต้องกลัวหรอก เธอจะทำมันออกมาให้ดีที่สุด เธอคือนักแสดงที่มีพรสวรรค์ แต่เพื่อไม่ให้คนที่รอดูเธอรู้สึกผิดหวัง เธอจึงใช้ความกดดันมาเป็นแรงผลักดัน ในความเป็นจริงที่เธอประสบความสำเร็จในเรื่อง Wednesday เพราะฝีมือที่เธอได้แสดงออกมาที่แตกต่างกับใบหน้าอันน่ารักของเธอ ในตัวละครเจนน่าได้แสดงบทบาทที่มีรอยยิ้มอันน่ากลัว แต่พออยู่นอกจอ ลักษณะนิสัยแตกต่างกันมาก ถึงแม้เธอชอบพูดว่าเธอไม่ชอบเข้าสังคม และมีโลกส่วนตัวสูง แต่ในรายการโทรทัศน์ต่างๆ กลับทำให้ทุกคนรู้สึกเธอเป็นคนง่ายที่เข้ากับทุกคนได้ดี ไม่เพียงแต่พูดเก่ง และมีรอยยิ้มอยู่เสมอ เรามักจะเห็นเวลาที่เธอหัวเราะสแปะ อีกสักพักก็จะเห็นใบหน้าที่ไร้รอยยิ้ม นี่แหละคือเสน่ห์ของเธอที่ไม่มีใครมี เจนน่าไม่ได้มีใบหน้าที่น่ากลัวขนาดนั้น เพียงแต่ตอนที่เธอไม่แสดงสีหน้า คล้ายๆกับเป็นคนหยิ่ง ไม่ใช่เธอไม่ใส่ใจ แต่สิ่งนี้คือสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอ เราเข้าใจกันไม่ยากเลย ทำไมผู้กำกับถึงเลือกที่จะให้เธอมาเป็นนักแสดงแนวสยองขวัญ เธอเข้าวงการในวัย สิบเอ็ด ปี นอกจากผลงานไอรอนแมน สาม ผลงานแทบทุกชิ้นที่เหลือ ล้วนเป็นผลงานแนวสยองขวัญ ครั้งนี้ก็เช่นกัน เจนน่า ได้โด่งดังในนักแสดงหลัก สามารถพูดได้ว่าเป็นราชินีแห่งภาพยนตร์สยองขวัญเลยก็ว่าได้ นอกจากการแสดงหนัง สาวน้อยไฟแรงเจนน่า ก็มีพรสวรรค์ในด้านการเขียน ในปี สองพันยี่สิบ เจนน่าที่อายุ สิบแปด ปีได้เขียนหนังสือเรื่อง It's All Love Reflection for Your Heart and Soul เป็นการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของเธอ ที่มีความเชื่อและข้อโต้แย้งภายในใจ แสดงให้เห็นถึงทัศนคติและโอกาส ถึงแม้อายุยังน้อย เจนน่าก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง และคอยแบ่งปันความคิดเห็นอยู่เสมอ และก่อนหน้านั้น ในวัย แปดเก้า ขวบ ที่ได้โชว์ศักยภาพในการแสดง อนาคตอยากจะเดินทำเบื้องหลัง อยากจะเรียนเกี่ยวกับการเขียนบทและการกำกับ นี่แหละคือแผนอนาคต เจนน่ามีจุดมุ่งหมายที่ตนเองยืนอยู่ เธอคิดว่าถ้าถึงเวลาที่เติบโต ก็จะได้ไปทำเบื้องหลังอย่างเต็มตัว แต่ในหลายปีมานี้เจนน่า เพื่อในอนาคตอยากจะเป็นผู้กำกับที่ประสบความสำเร็จ งั้นพวกเราจะคอย support ผลงาน และเฝ้าดูการเติบโตของเธอนะครับ และหวังว่าเธอจะรักษาความเป็นเอกลักษณ์ สามารถเห็นเธอในการแสดงเป็นตัวละครรูปแบบต่างๆ อย่างเช่น หนังความรัก หนังแนวประวัติศาสตร์ ถ้าเธอได้ถ่ายหนังแอคชั่นจะเท่ไปอีกแบบ ตอนนี้เธอได้เป็นราชินีแห่งวงการหนังสยองขวัญ หวังว่าในอนาคตเธอจะได้แสดงในสิ่งที่เธอรักครับ เพราะที่นี่คือหลังม่านเศรษฐี ถ้าชอบคลิปนี้ของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม สามารถมาพูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์สำหรับเรื่องราวในวันนี้ แล้วมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ